สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเรามาแกะกล่องลองใช้แล้วก็รีวิวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเมคอัพกันบ้างนะคะวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดสองตัวนะคะแต่จะบอกว่าจริงๆเราไม่ได้แค่สองตัวนะมีตัวแถมด้วยที่อยู่ในแบรนด์เดียวกันนี้นะคะวันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Lola นะคะส่งมาเป็น ในชุดของ base makeup ของเขานะคะเป็นตัวใหม่ว่ากันเถอะตัวแรกเนี่ยนะคะคือตัว Refine Prime เป็น Brightening Foundation Primer นะคะคือเรียกว่าเป็น Primer นั่นแหละนะคะแต่ว่าจะมีคุณสมบัติในการช่วยให้แบบเติมเต็มร่องอะไรอย่างนี้นะให้ผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นสามารถที่จะใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะหรือจะผสมกับ base makeup ที่ปกติคุณใช้ก็ได้นะคะที่พิมชอบอย่างหนึ่งสำหรับตัวนี้คือว่ามีส่วนผสมของสารกันแดดบ้างด้วยนิดหน่อยเลยแบบนี้นะบางทีเราทากันแดดเนี่ยนะคะอาจจะมีแบบรั่วบ้างบางจุดอะไรแบบนี้แต่เวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยเรามักจะครอบคลุมค่อนข้างทั่วนะคะแล้วก็สีของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบออกแนวไม่มีสี นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะเนื้อจะคล้ายๆเนื้อบาล์มนิดๆแบบนี้นะคะมาทดลองนะคะลงกันเลยเนาะ บางคนเนี่ยสามารถที่จะแบบแตะลงไปเลยก็ได้นะคะแต่พักหลังเนี่ยพิมพ์ชักรู้สึกว่าบางทีการที่เราวอร์มเขานิดหน่อยที่หลังมือก่อนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วค่อยลงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้รู้สึกเหมือนมันซึมลงไปลงไปตามร่องผิวเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองวิธีนี้ดูก็ได้นะมันก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะ แล้วแต่ความต้องการนะคะบางทีบางวันรีบมากบีบลงบนปลายนิ้วแล้วก็ แล้วก็ลงแบบนี้ได้เลยนะแต่ก็ แล้วแต่แหละบางคนก็ชอบหรือว่าบางคนเนี่ยทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วยังใช้แปรงด้วยนะใช้แปรงในการลงก็ถือว่าประณีตมากๆส่วนมากพิมก็จะใช้เนี่ยค่ะใช้นิ้วในการลง เพราะถือว่านิ้วเนี่ยยังไงก็ช่วยเรื่องความอุ่นนี้นะลงไปช่วยวอร์มนะคะ อยู่แล้ว เพื่อเป็นการคั่นกลางนะคะเพราะว่าตัวที่เขาส่งมาตัวแรกตัวนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกเป็นตัว Foundation Primer เนี่ยนะคะตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวแป้งซึ่งเป็นแป้ง Press Powder แต่ทีนี้เนี่ยการที่จะลงแป้งตามกับ Primer เลยเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าง่ายไปเนาะเบไปเนาะปกติเนี่ยพิมมักจะใช้ คอนซีลเลอร์นะคะมันลงคั่นกลางเพื่อทดสอบไปด้วยว่าถ้าเกิดเราลงคอนซีลเลอร์แล้วเนี่ยบนพื้นผิวที่เราลง primer ไปแล้วเนี่ยนะคะมันจะออกมาเนียนไหมแล้วพอเอาแป้งลงทับ หน้าที่มี primer และคอนซีลเลอร์นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันออกมาแล้วมันตกร่องหรือว่ามันดูไม่เนียนหรือเปล่านะคะก็จะได้ลองกันดูตอนนี้ หลังจากที่ลงพวก primer แล้วเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยพิมพ์มักจะรอเวลาสักนิดนึงอะค่ะเพื่อให้มัน melt ลงไปกับผิวนะคะหรือไม่ก็ใช้วิธีการ ถูมือแบบนี้นะคะให้มีความอุ่นแล้วก็มาวาง เป็นการเร่งปฏิกิริยาให้เจ้าตัว primer ที่คุณลงไปเนี่ยนะคะมันแบบละลายลงไปกับผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นลงไปเติมเต็มร่องต่างๆดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัว คอนซีลเลอร์ที่จะเลือกใช้ในวันนี้นะคะจะมีสองแบบคือแบบที่เป็นเนื้อ เนื้ออย่างเงี้ยค่ะเนื้อครีม แบบนี้นะคะกับอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบ stick นะคะเป็นแบบ stick จะได้เห็นว่าเวลาใช้ทั้งสองเนื้อแล้วเนี่ยมันตอบสนองยังไงกับ primer แล้วก็ตัวแป้งนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวพิมจะลงนี้เลยนะ พิมพ์ลงคอนซีลเลอร์ทั้งสองด้านเรียบร้อยไปแล้วนะคะข้างนี้ใช้แบบ liquid ข้างนี้ใช้แบบ stick นะคะพอลงไปแล้วเนี่ยดูผลลัพธ์กันนิดนึงนะคะ ว่าหลังจากที่ลงแล้วก็เกลี่ยด้วยนิ้วนะคะเกลี่ยด้วยนิ้ว เป็นไงใต้ตานะคะใช้ดูว่าพิมพ์มีร่องอ่ะเป็นคนที่มีใต้ตาเป็นเส้นๆนะคะอย่างเงี้ยเห็นไหม นะก็สังเกตได้ว่าตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยไม่ได้ตกร่องนะคะแต่กลบแพนด้าออกไปได้แล้วก็ ด้วยความที่เราลงเจ้าตัว primer ก่อนเนี่ยเข้าใจว่ามันไปเติมบ้างแล้วนะคะมันทำให้ดูแบบว่า ไม่เป็นไม่เป็นคราบไม่ตกร่องสำหรับข้างนี้เนี่ยใช้แบบที่เป็น stick นะคะแบบที่เป็น stick เนี่ยพอตอนที่ลงเนี่ยจะลงติดยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่า primer เนี่ยเนื้อมีความลื่นนะคะพอใช้เจ้าตัว stick ที่เนื้อเนี่ยจะมีความหนืดมากกว่าแบบที่เป็น liquid มันก็ ต้องฝนนิดนึงต้องฝนนิดนึงนะคะมันถึงจะค่อยๆติดแต่ซึ่งโอเคพอหลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยปกติแบบ stick เนี่ยจะออกแนวค่อนข้างแห้งนะคะพอแห้งปุ๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะตกร่องซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มีนะคะถือว่าโอเคมากๆก็เลยได้ไปอ่านเจ้าตัวรายละเอียดของเขาเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับเจ้าตัว primer ของเขาเนี่ยนะคะเป็นตัวที่ช่วยเติมร่องผิวมีเมือกหอยทากเติมเต็มแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นซึ่งไอความชุ่มชื่นนี่ก็ชุ่มชื่นจริงๆนะปกติ primer รุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีบางตัวลงไปเสร็จจะให้ความรู้สึกหน้าแบบ silky smooth เป็นแบบแพรไหมอะไรบ้างแต่ตัวนี้จะให้ความรู้สึกชุ่มชื่นนะคะเพราะเขาบอกผสมวิตามิน A C E ด้วยก็อย่างที่รู้ว่า A ช่วยต้านริ้วรอย C ช่วยกระจ่างใส E ช่วยความชุ่มชื่นอะไรแบบพวกนี้นะคะก็คือเรียกว่าน่าจะทราบกันไปเยอะพอสมควรแล้วนะมาถึงขั้นตอนต่อไปบ้างนะคะตัวที่สองเขาคือตัวนี้ค่ะคือ Lola Mineral Express Pressed Powder เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกนะคะตัวนี้จะเป็นแป้งไม่ผสมรองพื้นนะคะที่มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ อยู่แล้วต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยออกแนวโอฮอลลีวูดนะเป็นคนที่ชอบในสไตล์นี้ด้วยนะคะคือยังคงมาในซองกำมะหยี่ดูอยู่นะคะคือใครที่ชอบพกอะไรเยอะๆมากมายแล้วถึงเวลาแต่งหน้าเนี่ยมือมันจะมันๆนะคะพอจับตลับอะไรพวกนี้เสร็จนะมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือใช่ป่ะถ้าไม่มีซองอันเนี้ยปกติก็จะค่อนข้างเละนิดหนึ่งนะคะแต่พอมีซองมันทำให้แบบว่าตลับแป้งมันดูสวยไปได้ค่อนข้างยาวนานนะคะพอเปิดขึ้นมาปุ๊บด้านบนมีกระจกนะคะแล้วก็มีพับให้อ้าวพับหล่นค่ะ <laughs> พับหล่นไปแล้วนะคะแล้วก็พอเปิดขึ้นมา ปึ๊บก็จะเป็นตัวแป้งซึ่งบอกว่าตัวแป้งเนื้อละเอียดมากทีเดียว ละเอียด ดูสิคือคุณสังเกตว่าพิมเอานิ้วป้ายลงไปเนี่ยนะคะ แทบจะไม่เห็นร่องของแบบนิ้วที่แบบชัดเจนคือมันออกมาแล้วแบบมันลงไป ตรงร่องของผิวของตรงปลายนิ้วเนี่ยค่ะละเอียดมากๆนะคะละเอียดมากๆเพราะฉะนั้นมาลองลงกันเลยนะคะสำหรับแป้งเนี่ยปกติแล้วพิมจะเป็นคนที่ไม่ใช้พัฟอยู่แล้วนะปกติเป็นคนที่ชอบใช้แปรงมากกว่านะคะแปรงดีอย่างหนึ่งตรงที่เวลาที่ตลับมันเลอะๆสามารถจะปัดตลับได้ด้วยนะคะก็จะโหลด แปรงด้วยแป้งเข้าไปนะคะแบบนี้ เต็มที่เพราะว่าเวลาที่เราลงแป้งด้วยแปรงเนี่ยเราใช้วิธีเคาะลงผิวเราจะไม่ใช้วิธีถูไปถูมาเพราะหนึ่งคือคุณลง primer ไปแล้วคุณอยากให้ primer อยู่ที่เดิมสองที่แย่กว่านั้นคือถ้าเกิดว่าคุณลงคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นหรือ บี บี อะไรไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วคุณใช้แปรงลากเนี่ยนะคะไอสิ่งที่คุณลงเอาไว้เนี่ยบางทีมันจะผิดจุดแล้วโดยเฉพาะยิ่งใครที่แบบมีสิวหรือมีจุดที่ต้องการให้กลบแล้วใช้คอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเนี่ยพอใช้แป้งแปรงไปถูๆอย่างนี้เนี่ยนะคะ มันจะกระเยิบอ่ะมันจะไม่ปิดอยู่ที่จุดควรจะปิดนะคะเพราะฉะนั้นควรใช้วิธีเคาะลงบนผิว สำหรับแป้งตัวนี้เนี่ยนะคะพิมพ์ใช้แล้วเนี่ยชอบตรงความบางของเขาใครที่เป็นแฟนแป้งบางๆนะคะไม่ชอบแบบพอทาเสร็จแล้วมันรู้สึกเป็นเค้กอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบคุณอยากจะลองนะเพราะว่าพอใช้แล้วโอเคมากพอสังเกตใต้ตา เมื่อกี้ถึงแม้ว่าจะลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วนะคะก็จะยังมีเงาเงาของแพนด้าอยู่บ้างอะไรแบบนี้นะแต่พอลงแป้งตัวนี้นะคะก็ถือว่าให้ความปกปิดใช้ได้ ในขณะที่ไม่ได้ผสมรองพื้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแป้งผสมรองพื้นเนี่ยแน่นอนมันจะต้องให้ความปกปิดที่สูงมากกว่านี้ แต่ตัวนี้ไม่ผสมนะคะทำให้เวลาล้างหน้าเนี่ยคุณก็สามารถที่จะล้างหน้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือโอกาสในการที่จะอุดตันก็น้อยลงนะคะ ดูดูสว่างกระจ่างดีค่ะดูสว่างเปรียบเทียบกับหน้าตอนก่อนที่จะลงแป้งนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราเลือกสีแป้งที่แบบค่อนข้างสว่างด้วยอย่างสีที่ใช้สีนี้นะคะคือสีที่ชื่อว่า Light Beige นะคะ สีชื่อว่า Light Beige แป้งที่มีเนื้อบางเนี่ยมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าคุณสามารถเติมระหว่างวันได้โดยไม่รู้สึกว่ามันหนาเกินไปนะคะหนึ่งข้อพิสูจน์ว่ามันติดแน่นทนนานแล้วก็ ไม่ทำให้แบบว่าเป็นคราบคือพิมพ์ใช้แป้งตัวเนี้ยนะคะในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก็ไปหาหมอฟัน <laughs> ไปหาหมอฟันอยู่ สองสาม ครั้งด้วยกันนะคะปรากฏว่าทุกครั้งเนี่ยไปหาหมอฟันเขาต้องมีผ้าปิดหน้าต้องอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำกระเด็นทั่วหมดนะคะปรากฏว่าพอหลังจากที่ทำฟันเสร็จลุกขึ้นมาเนี่ยแป้งก็ยังอยู่ที่เดิมหลังจากที่แบบมีอะไรมาถูๆไถๆอะไรแบบนี้นะคะถือว่าอยู่ได้ดีเลยนะคะสำหรับแป้งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแป้งที่ให้ความชุ่มชื่นนะคะทำให้ติดทนนานนะคะแล้วยังมีคุณสมบัติในการช่วยฟื้นบำรุงผิวด้วยก็เลยแบบฮะหรอแป้งสมัยนี้นี่ทำหน้าที่เยอะเกินกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้อีกนะคะสำหรับตัวที่จะมาแถมในวันนี้นะคะเป็นตัวที่หลายๆคนถามถึงมากเลยว่าพิมพ์ใช้ตัวไหนปัดแก้มอยู่ปัจจุบันนี้ที่แบบใช้เป็นประจำบ่อยมากที่สุดนะคะต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวที่ชื่อว่าเกอิชาโกล ของ Lola นะคะ ตัวนี้เนี่ยใหญ่มากคุณสังเกตเดี๋ยวให้เทียบกันกับตลับแป้ง นี่คือตลับแป้งนี่คือตลับ blush on นะคะ คือมันจะเป็นแบบที่มีสามสีในตลับเดียวกันนะคะ เปิดมาตรงนี้มีกระจกนะใหญ่เบ้อเร่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สามสี สีสวยๆด้วยคือแบบใครที่ชอบแต่งหน้าแบบนัวๆนิดนึงคือแบบว่าไม่ได้แบบแก้มแดงปี๊ดหรือแก้มส้มปี๊ดอะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบเรียกว่า everyday อะไรแบบนี้ปกติแล้วเนี่ยพิมพ์จะใช้สองสีที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่ผสมกัน แล้วต้องบอกว่าเนื้อสีเขาขึ้นง่ายมากให้คุณดูตอนนี้แปรงเปล่าๆนะ พิมพ์แค่จิ้มลงไปอย่างเงี้ย คุณดูสิ เนื้อสีขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วปกติพิมก็จะอย่างเงี้ยค่ะ แตะสลับกันนะคะทำให้ไม่ต้องมาเสียเวลาผสมสีนะคะ แล้วก็ มันโหลดขึ้นมาบนแปรงได้อย่างง่ายดายนะคะ ลงเลยแล้วพิมก็จะลงจากตรงเนี้ยออกมา เกี่ยเบาๆค่อยๆลงใจเย็นๆ แตะผสมกันนะคะสองสี มันทำให้การแต่งหน้ามันง่ายมากยิ่งขึ้นคือแบบว่ามันเป็นสีที่ไม่ว่าคุณจะแต่งตาสีอะไรอะค่ะมันออกแนว ช่วยทั้งเรื่อง shading แล้วก็เป็นแก้มไปได้ด้วยในตัวนะคะเนี้ยทำให้ ตาสีอะไรก็ได้แก้มสีนี้เสร็จแล้วคุณก็ไปเลือกสีปากเอาคือเรียกว่ากลายเป็นสีตรงนี้ไม่ใช่จุดเด่นประเด็นสำคัญแต่ว่ามันช่วยคุณมีมิติของหน้าไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะนั้นคุณสามารถไปเน้นตาเน้นปากได้สบายๆ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมก็คือดูจะเหมือนกับทั้ง shading ทั้งมีแก้มทั้งอะไรอย่างเงี้ยทีนี้สำหรับตลับนี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากที่จะมีสองสีนี้ที่พิมชอบใช้ในการปัดแก้มแล้วเนี่ยสีนี้นะคะสามารถใช้ shading ได้ด้วย คือเฉดตรงนี้ข้างล่าง ตรงกรามเอยตรงหน้าผากนะคะใครที่หน้าผากตรงนี้ ถลกขึ้นไปเยอะนะคะผมเริ่มบางอะไรก็สามารถที่จะเฉดได้ด้วยเพราะนั้นเรียกว่าคุณพกไปตลับเดียวนี้ถึงจะใหญ่หน่อยแต่ว่ามีทั้งแก้มสีที่นัวแล้วก็ยังมี shading ได้ด้วยนะคะก็คือเรียกว่าตลับเดียวพอได้และแถมที่สำคัญนะยังสามารถที่ใช้ shading ที่ตรงจมูกได้ด้วยนะคะถ้าเกิดคุณพึงประสงค์ เคาะออกบ้างนะคะ เพราะเป็นสีที่แบบโอเคกำลังดี ไม่ต้องเยอะเห็นไหมขึ้นเลยนะคะขึ้นเลยอยู่ๆจมูกก็มา <laughs> อะไรแบบนี้นะก็เป็นหนึ่งตลับที่ ได้มาใช้แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะคะคุ้มค่ากับพื้นที่ในกล่องเครื่องสำอางที่มีน้อยนิดแต่แบบตลับมันค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราใช้แล้วหูแบบหยิบแล้วใช้ทุกวันใช้ทุกวันเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดีจังเลยอะไรเงี้ยค่ะสีมันก็นัวนัวดีเวลาถ่ายรูปออกมานะหูมันดูเป๊ะมากเลยนะคะสำหรับ สิ่งสุดท้ายของโลล่าวันนี้นะคะซึ่งความจริงไม่ควรจะเกี่ยวอยู่ในวิดีโอนี้เลยคือลิปตัวนี้นะคะพิมชอบ liquid lip ของเขามากเพราะว่าเป็นคนที่กินตลอดเวลานะคะแล้วก็เจ้า liquid lip ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เหมือนกับ มันติดแน่นทนนานนะคะ มีลักษณะเหมือนลิปสติก นะคะ คือ texture หลังจากที่ทาลงไปแล้วเนี่ย ให้สีสันเข้มจัดจ้านเหมือนลิปสติก แต่ว่าเป็นเนื้อแบบลิปกลอส แล้วก็ delivery แบบลิปกลอส คือจะเป็นแบบแปรงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆที่ชอบใช้ลิปกลอสอย่างพิมพ์ แต่ว่าอยากได้สีสันแบบลิปสติกนะคะ อันนี้จะเป็นทางเลือกของคุณพิมพ์ใช้อยู่สองสีนะตอนนี้คือสีนี้นะคะ Style to Go กับอีกสีหนึ่งที่เป็นสีออกเบอร์รี่หน่อยชื่อว่าสี Camera Time นะคะ อันนี้จะเป็น Camera Time เผื่อแบบถ่ายรูปปากจะต้องปรี๊ดนะคะ คือเรียกว่าออกมาสีประมาณอย่างนี้เลยอะสีเหมือนเสื้อ ตอนนี้ที่ใส่อยู่นะคะ ถ้าเกิดอยากให้แบบนวลๆเท่านั้น ดูเบาๆ นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดคุณบอกว่า อุ้ยแต่อยากจะเพิ่ม twist เข้าไปหน่อยก็จัด Camera Time ไปนะคะ แล้วแตะไปตรงกลางก็ได้ นี่อย่าเยอะนะ เพราะว่าสีของเขามันเข้มนะคะ สีมีแบบเขาเรียกว่ามี ตัว pigment เยอะนะคะ อะไรแบบนี้ ยิ่งใครที่ปกติดื่มน้ำด้วยการใช้หลอดดูดอยู่แล้วเนี่ยนะคะ บอกเลยว่า ทาลิปอันนี้เนี่ยตัวเดียวนะ ห้า หก เจ็ด ชั่วโมงนะคะ อยู่ยาวนานทีเดียวเรียกว่าอยู่กันลืมอะนะคะ มาดูราคากันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัวแป้งอันนี้นะคะ แป้ง Express Press Powder ตัวนี้นะคะ ขนาดบรรจุเนี่ย สิบสอง กรัมนะคะ จากด้านหลังนี้ สิบสอง กรัมราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนตัว Primer นะคะหลอดหนึ่งนี่ก็ สามสิบ กรัมใช้กันไปนานแสนนานนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ของแนวแบบสไตล์โอฮอลลีวูดโลล่าอะไรแบบนี้นะคะ แพ็กเกจจง packaging เขาก็น่ารักดีนะคะ อาจจะอยากไปลองซื้อดูก็จะมีเคาน์เตอร์ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถหาซื้อตามห้างได้แล้วนะ พยายามอย่าไปดูพวกร้านที่เป็นแบบ ร้านที่ออกแนวดูน่ากลัว <laughs> ต้องบอกเพราะบางทีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยของเวลาที่ทำปลอมมาเนี่ยปลอมเหมือนซะจนดูไม่ออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้ไปเสียตังค์ฟรีนะ ถ้าอยากจะซื้อแล้วก็ไปรอดูโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะได้ได้ของที่แบบของแท้แน่นอนแล้วแถมที่สำคัญคือยังได้มีโอกาสทดลองสีก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะซื้ออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเต็มที่นะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพิมพ์ไปแต่งหน้าที่เหลือนะคะ แล้วก็ไปทำงานต่อค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ